หลักการในก๋านอยู่ร่วมกั๋นในสังคมพหุวัฒนธรรม ต้องมีความเข้าใจ๋ในหลักก๋านศาสนา หรือความเจื้อซึ่งกั๋นและกั๋น มีก๋านปฏิสัมพันธ์กั๋นโดยไปมาหาสู่ระหว่างกั๋น บ่แบ่งแยกตัดขาด มีคุณธรรม และมีจริยธรรม ฮู้ความต้องก๋านของเขาของเฮา ก๋านระงับข้อพิพาทด้วยความเห็นใจ๋กั๋น คณะกรรมการอิสลามประจ๋ำจังหวัดเชียงใหม่ สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาภาคเหนือ นำโดยนายยงยุทธ จานะ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจ๋ำจังหวัดเจียงใหม่ อิหม่ามมุสตาฟา ฮาซัน ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักจุฬาราชมนตรี เป๋นตั๋วแทนมอบปัจจัยและปัจจัยยังชีพสนับสนุนก๋านดูแลเลี้ยงดูเด็กกำพร้า ซึ่งอยู่ในก๋านอุปการะของทางวัดดอนจั่น จ๋ำนวนมากกว่า 800 คน ถือว่าเป๋นภาระหนักตี้ต้องจ้วยเหลือแบ่งเบา โดยเฉพาะคำสอนของอิสลามเพื่อความสำคัญในเรื่องของเด็กกำพร้า ถือได้ว่าเป๋นระดับต้นๆ จึงเป๋นประเด็นสำคัญตี้มาเยือนกั๋นในครั้งนี้
ท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ ท่านฝากความห่วงใยมายังพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ถูกประสบกับน้ำท่วม ภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งนี้ ก็ได้มีปัจจัยบางส่วนที่ได้มาช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงใหม่ของเรานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีที่ได้มีโอกาสนำคณะนะครับ ของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ และสภาเครือข่ายของสำนักจุฬาราชมนตรี ได้มาเยี่ยมเยียนท่านถึงที่วัดแห่งนี้ ดีใจมากครับ เพราะว่ามาเห็นสภาพ มาเห็นสิ่งที่ท่านได้คุยเมื่อกี้ ผมรู้สึกมันเข้าไปในใจอะครับ ว่า คือในอิสลามเราก็สอนเนาะ เรื่องความอดทน ในพระมหาคัมภีร์กุรอานบอก พระผู้เป็นเจ้าจะอยู่พร้อมกับผู้ที่อดทนเสมอ ฉะนั้นในทุกคำสอนอะนะ ไม่ว่าจะทางท่านและก็ผม เราก็จะมีความสอนเรื่องขันติอดทนเป็นที่ตั้ง เนี่ยครับ มันจะนำมาซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่นำมาซึ่งความสำเร็จทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆ วันนี้ที่ให้โอกาสพวกเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่นี่นะครับ
ขอขอบคุณท่านก่อนครับที่ให้โอกาสพวกเรามาคารวะท่าน แล้วก็มีของเล็กๆ น้อยๆ ครับ ท่านเลี้ยงดูเด็กกำพร้าอยู่หลายร้อยคน อย่างบริสุทธิ์ใจได้แล้ว ที่จริงท่านไม่บอกผมก็รู้แล้วครับ ผมไม่ได้ดูประชาสัมพันธ์อะไรเลย มาจากใจรำลึกถึงครับ มีโอกาสมาเห็นเมื่อปีที่แล้วแล้วครับ คิดว่าเราคงจะได้มาทุกปี ก็คำอวยพร คำชี้แนะของท่านเมื่อกี้นี้ เรารับไว้ทั้งหมดไว้ในใจแล้วครับ ต่อไปนี้เราอยากจะหาโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่นี่บ่อยๆ ท่านมีอะไรก็ฝากบอกคนที่ จริงๆ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็อยู่ในคณะกรรมการอยู่ครับ ก็แจ้งข่าวพวกเราด้วยนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมหลายคณะครับ ตัวแทนท่านจุฬากรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้ท่านให้โอกาส ผมต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับ
จุฬาราชมนตรี ที่มอบให้ตัวแทน ให้มามอบของให้กับเด็กกำพร้าวัดดอนจั่น พร้อมด้วยกรรมการประธานกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ ที่มอบของให้กับวัดดอนจั่น วัตถุไม่มีค่าเท่ากับความรู้สึก เห็นทุกข์ของคนที่เป็นประสบปัญหาคือเป็นเรื่องใหญ่ รากฐานของศาสดาทุกศาสนาก็คือการเห็นทุกข์ วัดดอนจั่นประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งไม่เคยมาก่อน อาตมาอยู่วัดดอนจั่น 40 ปี เพิ่งปรากฏเป็นครั้งแรก เตียงนอนแช่น้ำ3 คืน 3 วัน ป่านนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข กำลังปิดเทอมไม่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข วันนี้มามอบวัตถุสิ่งของวัดดอนจั่น ก็ขอบคุณอนุโมทนาพี่น้องอิสลามทั่วประเทศ โดยเฉพาะพี่น้องตัวเชียงใหม่เป็นตัวแทนพี่น้องทั่วประเทศที่มามอบของให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็ได้แก่เด็กกำพร้าวัดดอนจั่นเป็นหัวใจของพี่น้องอิสลาม เห็นความสำคัญเด็กกำพร้าบัดนี้พวกเราได้เดินตามรอยของพระเจ้า พระเจ้าจึงให้พวกเรามาวัดดอนจั่นก็เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ขอเจริญพร
ในอิสลามซึ่งเชื่อว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยหลักการวัสติยะห์เน้นการมีดุลยภาพความยุติธรรม และการยอมรับในความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนา ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสังคมที่สงบสุข และกลมเกลียวยังเป็นวิถีทางนำไปสู่ความยุติธรรมที่แท้จริงในสังคมต่อไป จุมพลศรีสมบัติรายงาน